คุณครูเรื่องอาเซียนค่ะ
ใครคิดอะไรออกก็ถาม
ตามความคิดของคุณครูเนี่ยอาเซียนคืออะไรคะ
อืม
แต่คำตอบแรกผมก็ตอบไม่ถูกแล้วอาเซียน
ในความคิดหรือในความจริงล่ะ
ใน
ฮะ
คืออะไรผม
ความคิดความจริง
ใน
ยังไม่รู้
ก็ได้
ความคิดหรือความจริง ในอาเซียนก็คือ
อาเซียนมันก็เป็น มันเป็นหน่วยหนึ่งในการเรียนการสอนสังคมศึกษา ใช่ไหม
แล้วมันก็เป็นประเทศที่อยู่ในเอเชียด้วยกัน
อืม
เป็นเพื่อนบ้านกัน
เป็นเพื่อนบ้านกัน แล้วก็มีความสัมพันธ์กับประเทศเรา
เป็นมิตร มันเป็นพื้นดินที่อยู่ใกล้ๆกัน
คือ อืม
คุณครูพอรู้ไหมคะว่าอาเซียนมีกี่ประเทศ
มี10 ประเทศ
ประเทศอะไรบ้างคะยกตัวอย่างสักห้าประเทศค่ะ
มีอะไรบ้างคะ โอ้โหคุณครูเอา10เลย
อืม
ครูเหรอ
ก็มีไทยเราอินโดนีเซีย
พวกเราก็นับไปด้วย
ลาวเขมรพม่าเวียดนาม
ลาวเขมรพม่าเวียดนาม
บรูไนไหม
บรูไนเกินละ ฟิลิปปินส์ไปด้วยไหม
อ่ะอ่ะเลยแล้ว
อืม
อ่ะพร้อม จะถามอะไรแกจะมานั่งยิ้มเฉยได้ไง
คุณครูคิดว่าอาเซียนเนี่ยมีผลประโยชน์อะไรต่อประเทศไทยโรงเรียนเราแล้วก็เด็กนักเรียนคะ
เอาสามอย่างเลยไง เอาประเทศก่อนเนาะ ประเทศค่ะ ก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านอ่ะ ถ้าได้ค้าขายติดต่อกันมีความสัมพันธ์กันอ่ะ มันก็จะสามารถมีการค้าที่กว้างไกล
ส่งเสริมเกี่ยวกับ
มีการท่องเที่ยวที่ยาว
เกี่ยวกับเศรษฐกิจของประเทศด้วย
อืม มันก็จะเป็นผลประโยชน์ของประเทศที่ดี
จากประเทศก็มาสู่
แต่ประเทศก็มาสู่โรงเรียน
โรงเรียน
โรงเรียนก็ต้องรับอาเซียน หมายถึงโรงเรียนก็จะต้องรับว่าโรงเรียนก็จะต้องยอมรับว่าประเทศอะโรงเรียนประเทศอะจะเปิดประเทศสู่ประเทศอื่นสู่อาเซียน
สู่อาเซียน
สู่ประเทศอื่นก็จะต้องเรียนรู้เรื่องของประเทศอื่นให้มาก ต้องมีภาษาที่จะต้องใช้ติดต่อ เพราะว่าแต่ละประเทศในอาเซียนมันก็ไม่ได้ใช้ภาษาเดียว ต่างคนต่างก็มีภาษาของตัวเองก็ต้องมีภาษากลางก็ต้องเรียนภาษากลาง นักเรียนก็ต้องพัฒนาตัวเองให้รู้ภาษากลางมากขึ้น เพื่อที่จะเจอคนลาวก็พูดได้คน เวียดนามก็พูดได้
อินโดนีเซียก็พูดได้
ไปเจอพม่าภาษาพม่าก็ไม่รู้ก็ต้องใช้ภาษาพม่า
ค่ะก็ขอบคุณคุณครูมากค่ะขอบคุณค่ะ
ถามคนเดียว
คุณขอบตอบเก่งมากเลย
แล้วคนอื่นไม่พูดไง